สวัสดีครับวันนี้นะครับผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ดนะครับอ่าวันนี้เรามีสนามนะครับถ่ายทำในการเปิดราคาควายนะครับอ่าคนจูงก็เป็นน้องผู้กันนะครับเป็นลูกสาวผมเองนะครับเดินวนไปก่อนลูกเดินวนไปก่อนเป็นครั้งแรกนะครับที่น้องผู้กันมาช่วยพ่อนะครับ ในการจูงควายนะครับเป็นเด็กตัวเล็กๆนะครับแต่ก็ ช่วยพ่อแม่ได้นะครับอ่ะ เรามาดูกันครับวันนี้เราจะเปิดแค่ตัวเดียวก่อนนะครับอ่ะ เดินวนหน่อยก็ได้ลูกอ่าอ่านิ่งๆอยู่อ่านิ่งอยู่ก็ได้อ่าโอเคได้นิ่งอยู่อ่ะโอเคโอเคอ่ะประมาณนี้ก่อนนี่ครับควายตัวนี้นะครับสูงที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดอ่า วัดแล้วนะครับวัดล่าสุดแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดท้องสถานะคือท้อง ท้องกับเจ้าสายฟ้า เจ้าสายฟ้านี่คือเป็นลูกของเจ้าซันนะครับ ทับตัวนะครับทับจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น พ่อพันธุ์ให้ดูนะครับหลังจากถ่ายคลิปตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ท้องสี่เดือนกว่าทับตัวกับเจ้าสายฟ้า เจ้าสายฟ้านี่อยู่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับเป็นลูกของเจ้าซันนะครับ เอาลองวนดูก่อน เดินวนลูกอ่าอันนี้ด้านข้างเอา เท้า นะครับอันนี้เท้า หางหางยาวครับหางยาวนะครับเนี่ย วิดีโอนี่มันหลอกลวงไม่ได้ครับวิดีโอหลอกลวงไม่ได้เลย อ่านะครับอ่ะ นี่ อ่าน้องผู้การอาจจะจูงครั้งแรกนะครับอาจจะยังยังไม่เท่าไหร่นะครับอ่าแต่ก็จะ แต่ก็จะเริ่มเป็นละนะครับนี่ อ่ะด้านข้าง นมสีเต้าครบครับนมสีเต้าให้ลูกดี นะครับผมมีรูปลงให้พร้อมกับพ่อพันธุ์นะผมจะแทรกเข้าไปให้ นะครับอันนี้ นะครับเป็น ราคานะครับราคารวมส่งอ่าถือว่ารวมส่งเลยนะครับ เราต่อรองได้นะครับเราเปิดที่ห้าสิบเก้าคะแนนนะครับห้าสิบเก้าคะแนนนี่คือเป็นราคารวมส่งครับทั่วประเทศไทย ครับห้าสิบเก้าคะแนนรวมส่งทั่วประเทศไทยต่อรองได้นะครับต่อรองได้ด้วย ครับ สถานะท้องสี่เดือนกับเจ้าสายฟ้าเจ้าสายฟ้าเป็นลูกของเจ้าซัน นะครับ ประกันท้องประกันตำหนิทุกอย่างประกันความสูงด้วยตัวนี้นะครับวัดแล้ว นะทุกครั้งก็มีปัญหาอะไรกันเราก็พยายามจะวัดนี่ผมวัดเอาเองละนะวัดเองแล้วครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัวนี้นะครับอ่ะน้องผู้กันลองเดินวนหน่อยอีกรอบนึง ครับเดินไปวนไปเลยครับพ่อซูมได้ลูกไป อ่านี่ครับ เชื่อง เชื่องไม่เชื่องก็ดูครับเด็กจับนะ ท่านผู้ชมก็ดูเอาว่า ค่าถ้าไม่เชื่องลูกสาวผมจับไม่ได้นะครับนี่ นี่ครับเราถ่ายกลางแดดแหละวันนี้ อ่ะนี่ครับเอาทวนอีกรอบครับวันนี้เราเปิดตัวเดียวเอาหยุดนิ่งอ่ะลูกหยุดเออ เอาเชิดขึ้นที่เอาหน้ามันเชิดขึ้นหน่อยลูก เออยกเชิดเชิดขึ้นอ่าเชิดเชิดมานี่เชิดมานี่หันมาให้พ่อนี่มาอีกเออเดินมาอีกเดินมาอีกเออนั่นแหละนะจับเข้าไปนิ่งๆนี่ น้องผู้กันก็หัดครั้งแรกนะครับนะช่วยพ่อ เยี่ยมมากเลยร้อนหน่อยแต่ว่าน้องผู้กันก็ทนได้นะแดดใส่หมวกใส่อะไรครับทวนรอบสุดท้ายครับทวนรอบสุดท้าย ควายตัวนี้สถานะ ท้องสี่เดือน กับเจ้าสายฟ้า เจ้าสายฟ้านั้นเป็นลูกเจ้าสัน นะครับสูงที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับประกันท้องประกันตำหนินะครับ ทุกอย่างนมสี่เต้าหางยาวอัตลักษณ์ชัดเจน เราเปิดไว้ที่ห้าสิบเก้าคะแนนรวมส่งทั่วประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะรับเองหน้าคอกลดให้อีกลดให้อีกเยอะนะครับ ว่าแต่ท่านผู้ชมแบบชอบแบบไหน ชอบแบบไปส่งหรือว่าอยากมาดูตัว แล้วก็มารับเอง มารับเองก็จะได้เปรียบตรงที่ได้มาดูมาเห็นมาชัดเจนมากเลยครับ การันตีด้วยการส่งลูกนะครับ ผมจะแทรก รูปให้ดูนะครับรูปของลูกเขาสิบเอ็ดเดือนสูงหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับวัดแล้วเมื่อเช้าครับแต่ว่าลูกถูกแยกไปแล้วครับผม ถูกแยกไปเมื่อเช้าครับขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับลูกเขา ส่วนแม่นี่ผมผมอยากอยากจะให้ท่านผู้ชม ที่ช่องตาโขนเร็คคอร์ดนะครับได้แบ่งปันไปเลี้ยงไปพัฒนาครับผมไม่ได้เอาไปขายนะครับก็เลยก็เลยเก็บไว้ก่อน จริงๆอยากเลี้ยงเองนะครับอยากเลี้ยงเองแต่ว่าพื้นที่จำกัด อีกอย่างควายผมก็เอาเข้าเอาออกทุกวันนะครับ เราจะเปิดกันทุกวันก็เลยแบ่งปันเกษตรกร ในราคามิตรภาพนะครับ เท่ากับ ควายสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดท้องสี่เดือนนะครับ ห้าสิบเก้าคะแนนรวมส่งคือ ห้าหมื่นกับ เก้าพัน ต่อรองได้อีกนะครับโทรมาต่อรองกับผมได้อีกนะ ส่วนจะได้เท่าไหร่ก็โทรประสานมานะครับ อาจจะอยู่ร้อยโลเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ย ส่งฟรีเท่าไหร่อยู่ไกลเท่าไหร่เงี้ยครับหรือมารับเองก็ลดให้ได้อีกเยอะครับ
อันนี้ก็เป็นลูกชายนะครับอ่าเป็นลูกชายของแม่บล็อกนะครับที่เราเปิดนะครับที่ว่าสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับจริงๆก็สูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับแม่เขา อ่าเราประกันไว้ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเฉยๆนะครับอ่ะนี่ครับลูกครับอันนี้ผมถ่ายจาก โทรศัพท์ มือถือนะครับ เพราะฉะนั้นก็ภาพก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ อ่าแต่ว่า อ่าเป็นการยืนยันนะครับให้เห็นว่านี่คือลูกของเขาจริงๆนะครับ พลังน้ำนมการส่งลูก การเลี้ยงลูกของเขานั้นถือว่าสุดยอดนะครับ เป็นควายที่ยังสาวอยู่อันนี้ลูกแรกนะครับที่ท้องสี่เดือนกว่านั่นก็คือลูกที่สองในท้อง ท่านผู้ชมก็ลองชมลองอดูครับนี่ผมเอาลูกมาให้ดูเลย ลูกผมเปิดไปแล้วครับ ผมเปิดไปแล้วนะแบ่งปันไป ให้ คนอื่นเลี้ยงแล้วนะครับ ลูกเขา สวยนะครับท่านผู้ชมสวย การจะซื้อควายนะครับ แนะนำให้ ดูลูกนะครับ เอาอันนี้เป็นพ่อเขา เป็นพ่อพันธุ์นะครับ เป็นลูกเจ้าซัน นะครับ อันนี้เป็นลูกเจ้าซัน อันนี้ก็เอาผมก็เอามาจาก เจ้าของควายนะครับ น้องวาวน้องยักษ์นะครับ ที่อำเภอท่าลี่ เจ้าสายฟ้าเป็นลูกเจ้าซันครับ ความสูงก็ใกล้ๆก็จะเกือบร้อยห้าสิบแล้วครับ ตอนนี้ อยู่ที่ประมาณสองปีนะครับสองปีกว่าๆแหละนะครับ นี่ครับนี่ สวยใหญ่นะครับ เอาเอาเราให้ดูคร่าวๆนะ ว่าพ่อการันตีพ่อพันธุ์ครับ เป็นสายของเจ้าซันนี่ถือว่าไม่ธรรมดาใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร
โอเคครับ วันนี้นะครับผมรองเดี่ยวนะครับ จากช่อง อ่า YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด ถ้าเป็น Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย พร้อมด้วยน้องผู้กันนะครับ น้องผู้กันคือเป็นลูกสาวผมเองนะครับ มามาช่วยพ่อนะครับ วันนี้ก็ทุกท่านก็สามารถที่จะ รับชมรับฟังแล้วก็ มาเลือก เปิดราคาควายที่ตรงนี้แหละครับ ที่จะทำการเปิดที่ฟาร์มของผมเองนะที่ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ทุกวัน บางวันก็ไปที่ตลาดนัด บางวันก็ไปเปิดให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ช่วยสนับสนุนเกษตรกรฟรีนะครับฟรี แล้วก็บางวันก็ผมก็จะเปิดที่นี่นะครับ ควายผมเอาเข้าทุกวัน ผมไปเยอะนะครับ ไปหลายที่ผมก็จะได้ควายราคาถูกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ ผมลองเดียวกับน้องผู้กัน สวัสดีครับ